สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูตาลในรายวิชาคอมพิวเตอร์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หน่วยที่ 2 หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคอมพิวเตอร์นั้นมีหลักการทำงานอย่างไร คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เพื่อมาอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ให้กับมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการคำนวณ การเก็บข้อมูล การตัดสินใจ ซึ่งในอดีตเนี่ยคอมพิวเตอร์จะถูกนำมาใช้ในด้านทางวิทยาศาสตร์เป็นส่วนใหญ่ แต่ปัจจุบันนี้คอมพิวเตอร์สามารถ นำมาใช้กับ งานหลาย ๆ อย่างได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางราชการ ทางด้านธุรกิจ ทางด้านการแพทย์และการทหารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ประกอบไปด้วย 5 หน่วยหลัก ๆ ได้แก่ 1. หน่วยรับข้อมูล 2. หน่วยประมวลผลกลาง 3. หน่วยความจำหลัก 4. หน่วยความจำลอง 5. หน่วยแสดงผลค่ะ เรามาดูหน่วยที่ 1 กันเลยค่ะ หน่วยที่ 1 หน่วยรับข้อมูลเข้า หน่วยรับข้อมูลเข้าจะทำหน้าที่รับข้อมูลจากผู้ใช้เข้าสู่คอมพิวเตอร์ เช่น ข้อมูลอักษร ข้อมูลสัญลักษณ์ ข้อมูลตัวเลข ซึ่งเมื่อรับข้อมูลเข้าไปแล้ว จะทำหน้าที่แปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของสัญญาณไฟฟ้า เพื่อให้คอมพิวเตอร์นั้นสามารถเข้าใจได้ แล้วนำไปเก็บในหน่วยความจำเพื่อที่จะใช้ในการประมวลผลต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในหน่วยรับข้อมูลนี้มีอะไรกันบ้าง อย่างแรกค่ะ แป้นพิมพ์ 2. เมาส์ 3. ไมโครโฟน 4. จอยสติ๊ก 5. สแกนเนอร์ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เราจัดให้อยู่ในหน่วยรับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ หน่วยที่ 2 หน่วยประมวลผลกลาง หรือที่เราชอบเรียกกันว่า CPU หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Microprocessor เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ประมวลผลข้อมูล โดยจะทำงานตามชุดคำสั่ง ที่มนุษย์ป้อนเข้าไป และมีหน้าที่ควบคุมการปฏิบัติงานหลักของเครื่องคอมพิวเตอร์ เช่น การคำนวณ การประมวลผล และควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ในระบบค่ะ หน่วยที่ 4 หน่วยความจำลอง หน่วยความจำลองเป็นหน่วยความจำที่เอาไว้ใช้เก็บข้อมูลและโปรแกรมที่เราจะเอาไว้ใช้ในคราวต่อไป และสามารถที่จะบรรจุข้อมูลและโปรแกรมได้เป็นจำนวนมาก ตัวอย่างอุปกรณ์ที่เป็นหน่วยความจำลองนะคะ ก็ได้แก่ฮาร์ดดิสก์ซึ่งฮาร์ดดิสก์ก็จะถูกจัดเก็บอยู่ในกล่องเคสนะคะ ติดตั้งอยู่ในตัวแผงเมนบอร์ดนะคะ อุปกรณ์อย่างที่ 2 ที่เราใช้งานกันบ่อยๆ ก็คือ แฟลชไดรฟ์นะคะแฟลชไดรฟ์ ที่เวลาที่เราเก็บข้อมูลไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วเราจะเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบเพื่อดึงข้อมูลออกมานะคะ อุปกรณ์เหล่านี้จะจัดอยู่ในหน่วยความจำรองค่ะ หน่วยที่ 5 หน่วยแสดงผล หน่วยแสดงผลจะทำหน้าที่แสดงผลหลังจากที่ได้รับการประมวลผลข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ในหน่วยความจำหลัก เพื่อทำหน้าที่ส่งหรือสื่อสารกับผู้รับโดยมีฮาร์ดแวร์ที่ทำหน้าที่เป็นส่วนแสดงผล ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าฮาร์ดแวร์ที่ทำหน้าที่ในส่วนแสดงผลนั้นมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างฮาร์ดแวร์ที่ทำหน้าที่ในการแสดงผลนะคะ นักเรียนจะเคยเห็นและคุ้นตากันดี อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจอภาพค่ะ อย่างที่2คือเครื่องปรินเตอร์หรือที่เราชอบเรียกกันว่าเครื่องพิมพ์ เวลาแสดงผลออกมาจะอยู่ในรูปแบบของเอกสารที่เราปริ้นออกมานะคะ สั่งปริ้นออกมา อย่างที่3ลำโพงนะคะลำโพงที่แสดงผลออกมาเมื่อเรามีการใช้ไมค์นะคะ มีการใช้ไมค์พูดใส่ไมค์ไปแล้วลำโพงนะคะ จะเป็นหน่วยแสดงผลออกมาค่ะ เรามาดูการทำงานพื้นฐานของคอมพิวเตอร์กันนะคะ ว่าเป็นการทำงานอย่างไร อย่างแรกเลยคอมพิวเตอร์จะทำงานโดยการรับข้อมูลเข้ามาก่อนนะคะ เมื่อเรารับข้อมูลเข้ามาแล้ว คอมพิวเตอร์ก็จะไปทำการประมวลผล เมื่อประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลที่ประมวลผลก็จะถูกจัดเก็บในหน่วยความจำก่อนนะคะ เมื่อถูกจัดเก็บในหน่วยความจำแล้ว การแสดงผลข้อมูลก็จะไปดึงข้อมูลนั้นออกมาแสดงผลค่ะ และเมื่อมีการเปรียบเทียบการทำงาน ของมนุษย์กับคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าการทำงานของมนุษย์กับคอมพิวเตอร์นั้นมีหลักความใกล้เคียงกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มนุษย์ใช้สายตาในการรับข้อมูล ส่วนคอมพิวเตอร์ใช้แป้นพิมพ์ในการรับข้อมูล มนุษย์ นะคะ คิดและจดจำสิ่งต่างๆด้วยสมอง ส่วนเครื่องคอมพิวเตอร์จะคิดจดจำประมวลผลสิ่งต่างๆด้วย CPU มนุษย์ จะมีการแสดงผลออกมาโดยการเขียน ส่วนคอมพิวเตอร์นั้นจะมีการแสดงผลออกมาในการพิมพ์ข้อมูลในรูปแบบของเอกสารค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่เราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับเรื่องหลักการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ นักเรียนเห็นไหมคะว่าคอมพิวเตอร์นั้นมีหลักการทำงานที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ และหากนักเรียนคนไหนที่ต้องการดูคลิปวิดีโอการสอนย้อนหลัง นักเรียนสามารถเข้าไปติดตามในช่องทาง YouTube ของโรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาสได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ